สวัสดีปีใหม่ค่ะนักธุรกิจทุกท่าน ในปีที่ผ่านมา Legacy เราทุ่มเทอย่างเต็มที่ค่ะ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของทุกท่านให้ราบรื่นอย่างต่อเนื่อง เราจะมุ่งมั่นพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิมค่ะ เพื่อที่จะทำให้ทุกท่านได้รับความสะดวกสบายในการทำธุรกิจของทุกท่านค่ะ ขอให้ปีใหม่นี้เต็มไปด้วยความสำเร็จและความก้าวหน้า ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จทุกเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ในปีที่ผ่านมาเราได้ร่วมงานกับนักธุรกิจ Legacy อย่างใกล้ชิด ในการพัฒนากลยุทธ์และประสานงานการตลาดต่างๆ เพื่อความสำเร็จของ Legacy
เราจะยังคงนำเสนอแคมเปญที่ตอบโจทย์นักธุรกิจ เพื่อสร้างการเติบโตที่แข็งแกร่ง ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการที่จะนำพาธุรกิจของพวกเราไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันนะคะ
Happy New Year!
ในปีหน้านี้ทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าใหม่ๆ เพื่อต่อยอดการทำธุรกิจของทุกท่านอย่างเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกท่านพบกับความสำเร็จไปพร้อมๆกับ Legacy นะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
และทีม QA ก็ยังคงยืนหยัดในการพัฒนาและควบคุมคุณภาพสินค้า เพื่อความมั่นใจในการทำธุรกิจของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีปีใหม่ที่สดใสและเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจนะคะ Happy New Year ค่ะ
เตรียมพับกบ พบกับคอลเลกชันใหม่ๆ ของทาง Legacy Studio และ Artwork สวยๆ จากทีมกราฟิกของเรา ขอให้ทุกท่านก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความสำเร็จและความสุขนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในปีที่ผ่านมาหวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะได้รับความประทับใจกับทุกกิจกรรมงานอีเวนต์ทริปท่องเที่ยว และสื่อสินค้าของบริษัทที่พวกเราทุกคนตั้งใจกันผลิตอย่างเต็มที่นะคะสำหรับในปีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ตั้งใจลุยธุรกิจอย่างเต็มที่ และต้องไม่พลาดนะคะ ทุกงานอีเวนต์และทริปท่องเที่ยวของ Legacy ด้วยนะคะ
สำหรับปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ เชื่อว่าสิ่งดีๆกำลังรอพวกเราอยู่อย่างแน่นอนค่ะ
และหวังว่าปี 68 นี้จะเป็นปีที่ดีของชาว Legacy ทุกคนนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
และแน่นอนค่ะสำหรับในปีที่จะถึงนี้ เราจะมีระบบใหม่ๆ ที่เข้ามา support การทำงานของนักธุรกิจทุกท่าน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พวกเราทีม IT ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ และมีพลังในการทำงานตลอดปีนะคะ
Happy New Year!
Legacy Reward Legacy Hybrid สวัสดีปีใหม่ค่ะ หวังว่าปี 2025 จะเป็นปีที่ดี ปีแห่งความก้าวหน้า ความรุ่งเรืองและความสำเร็จ ขอให้ทุกคนมีพละกำลังกายกำลังใจที่ดี ในการสร้างขยายและรักษาธุรกิจ พวกเราพร้อมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอค่ะ
ในปี 2567 ที่ผ่านมานี้นะคะ พวกเราขอขอบคุณนักธุรกิจทุกท่านที่ร่วมกันสร้าง Legacy ให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งค่ะ
และสำหรับปีใหม่นี้นะคะ Staff Legacy ทุกคนก็พร้อมจะสนับสนุนการทำงานของนักธุรกิจ Legacy ทุกท่านอย่างเต็มที่เหมือนเช่นเคยค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้พวกเราชาว Legacy ทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังบวก ความเจริญก้าวหน้า และยอดขายที่ปังปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ถึงแม้ปีที่ผ่านมาจะเป็นปีที่เต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ แต่พวกเราก็ผ่านมาด้วยการร่วมแรงร่วมใจกันได้เป็นอย่างดี ปีใหม่นี้ผมขออวยพรให้กับทุกท่านและครอบครัวนะครับ ให้มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ Legacy จะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเติบโตและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังสำคัญในทุกๆย่างก้าวของ Legacy สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ